พี่น้อง วันนี้สิอ่อมเครื่องใน อ่อมม้าม อ่อมม้าม ใส่หัวใจ แต่ว่านี่สะดุ้งน้ำร้อนมาแล้ว มันจั่งซอยง่าย คันมาซอยแบบสดๆก็ได้ แต่ว่ามันสิซอยยากหน่อยนะ สะดุ้งน้ำร้อนมาแล้วก็เฮ็ดง่ายต่อ น้อยๆเค็มๆ กินผู้เดียวนี่ม้าม ได้มาบ่หลาย ได้มาสามตอนม้าม ตอนบ่ใหญ่เลย คิดอยากกินอ่อม ไม่กินโดน อ่อมใส่ขี้เพี้ย ใส่เลือดนี่แหละ แบบบ้านๆขมๆเลยแหละ หัวใจเด้ อ่อมเฮ็ดคืออยู่ร้านเลย เนื้อแซ่บกว่าร้านแน่นอน นี่ม้าม ได้มาสามตอนส่ำนี่แหละ คันแบบหั่นแบบสดๆเลยมันสิแตก ต้องเอาไปสะดุ้งน้ำร้อนก่อน นี่ซอยง่าย ไส้ก็ได้มา ไส้อ่อน ก็เอาบ่หลาย หัวใจได้มาหลายอยู่ เพราะมันหลาย ไส้อ่อนขมๆ ใส่ดีใส่เพี้ยเข้าไปก็แซ่บตั๊ว หัวใจ หัวใจ ใครบ่มีหัวใจมากินเลย สิได้มีหัวใจ ใส่หม้อเตรียมไปคั่วเลยนี่ ใส่ผักอีเลิศ ใส่ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด แต่ว่าบ่มีหอมกับผักบัว แต่หัวหอมมีอยู่ ใส่ใบนี่แทน ไอ้เนี่ย กะหล่ำหน่อยหนึ่ง แล้วเน้นผักอีเลิศ ผักอีเลิศยังหอม ใส่ข่าเลย ไอ้พวกนั้นตะไคร้ ใส่หัวฉิงไคร้ลงไป หัวข่า คนมีข่าของแท้ ใส่พอมันดับคาวนี่แหละ ใบมะกรูดขยี้ขยี้ให้กลิ่นมันออกนิดหน่อย นี่ใส่ลูกโดดลงไปนำสี่ลูกครับ หัวหอม ปรุงไปเลย ใส่ขี้เพี้ยไปก่อน เลือดจั่งไปใส่ตอนมันสุก ปรุงก็ปรุงไปเลย ยังไปคั่วสุกทีเดียว ใส่ผงชูรสลงไป รสดีก้อนพันปี แข็งก็เลย ข้าวคั่วเพิ่มความเข้มข้นกลมกล่อม พริกป่นใส่มันนี่ ตบท้ายด้วยน้ำปลา เดี๋ยวสิบ่มีร้านไหนใส่ปลาแดกหรอกเนาะ <laughs> หยอดน้ำใส่หน่อยนึง เดี๋ยวจั่งเพิ่มใหม่ เดี๋ยวน้ำมันก็ออกมา ผักใส่ทีหลังนะ ใส่ตอนสุก พอมันเดือด กะว่าใกล้สุกแล้วใส่เลือดมา เดือดมันสุกแล้วใส่เลือดไปเลย แล้วก็ใส่ผักมัน โหระพา ชะพลู แล้วก็กะหล่ำ สามอันรวมกันเลย แข็งดีนะ แซ่บบ่ ใส่เลือดไป หอมผักอีเลิศ หรือว่าใบชะพลู โหระพา